อ่าวันนี้เราจะไปงานบุรีรัมย์กันนะครับผมวันนี้วันศุกร์ฮะเดินทางกับ Teamtinky ฮะ นี่ครับผมอยู่นี่กันหมดเลยฮะ ก็ตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งนะยังไม่ออกเลยฮะผม นะนี่ฮะประมาณนี้มีพี่เปเล่นะ พี่เปเล่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงครับพี่รถ
ตอนนี้ก็ น่าเขาเรียกอะไรน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วง <laughs> เจ้าเข้าก็เดี๋ยวไปตั้งศูนย์นะครับ
เจ้าเข้า ใช่ครับผม
ต้องแวะตั้งศูนย์ก่อน ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวดูรถดีกว่ามีอะไรบ้างรถ ก็จะมีรถผมนะคันนี้เอาคันนี้ไปครับผมวิ่งจาก วังน้อยไปบุรีรัมย์แล้วก็ นะจะมีรถของ พี่แม็กนะฮะ ของพี่แม็กนะครับผม อี เค ไนน์ แล้วก็รถของพี่เอนะครับผม Accord ตาเพชรนะ จะมี Accord นะผมตาเพชรเหมือนกัน มีพี่โจพี่โจพี่โจ นะครับผมแล้วก็มีพี่เปเล่รถพี่เปเล่ แล้วก็ มีแก๊งคิงแคมเบอร์ครับผมมีพี่นิกฮะ พี่นิกกับพี่นิกฮะแล้วก็พี่มายนะฮะ Teamtinky ก็ ประมาณนี้ครับผม นะเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันแล้วครับผม สายกันนี้ก็อาจจะร้อนแล้วครับ เนี่ยรถ รถพี่โจฮะรถพี่โจ เอามาเลยพี่โจดีครับ ไอพี่โจวันนี้หล่อคนเดียวเลยอ่ะ
หล่ออะไรรถโห
เอามาหล่อคนเดียวเลยโซเลอร์อ่ะ เห็นพี่แบงค์แกอยากนั่งรถพี่เนี่ยพี่โจ
ไหนอะ
พี่แบงค์แกบอกแกอยากนั่งอยู่
มาดิ
แกแกอยากฟังเสียงเทอร์โบอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนมันดึงๆอ่ะอันนี้เครื่องหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จี ป่ะพี่โจ
อืม
อืมภายในพี่โจฮะ โอ้
นั่นไหนวะพี่แบงค์นะ
ใช่ใช่พี่แบงค์
จะนั่งเหรอนั่งถ่ายเหรอ
แกบอกแกอยากนั่งครับ
ได้
โอ้โหแม่รถมาผมนั่งกับพี่โจแล้วเนี่ยโอ้โหเสียงผมชอบเสียงหนึ่ง
<laughs>
จี มากเลย
เฮ้ยระวังตบหลับด้วยหวานอ่ะ
<laughs>
จากยัง
เดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วครับผมขอบคุณครับพี่โจ
ครับผม
เราไปหา หาใครดีวันนี้เดี๋ยวเราไปตัดไปหาพี่ส้มดีกว่าครับผมเนี่ยผมบรรยากาศครับผม พี่แม็กก็ดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่แม็กเอาคันไหนมาวันนี้พี่
พี เค ทู ครับเจ้านอนเจ้านอน
พี เคทู อืมเจ้านอน พี่ส้ม พี่ส้มสวัสดีครับพี่ส้มโหย้อนแสง
สวัสดี สวัสดีครับย้อนแสง
พี่ส้มฝากอะไรถึงคายคอฟฟี่ไหมพี่ที่บุรีรัมย์
ก็ยังมี งานมีวันอาทิตย์ถ้าใครสะดวกตามมาก็มาเจอกันได้ที่บุรีรัมย์นะครับ ยังมีเวลาอีกสองวันนะครับ
ครับผมวันนี้
จังหวัดใกล้ๆเคียงนะครับจากกรุงเทพหรือว่าคนบุรีรัมย์
ครับ พี่
มีโอกาสก็มาเจอที่ครับ
ครับพี่ว่าพี่ว่าเราถึงกี่โมงพี่วันเนี้ย
หวานเย็นขนาดนี้
หวานเย็น
ถ้าทางก็ต้องถึงมาสักสองสองสามทุ่มแล้วมั้งเนี่ย
อืม เรื่อยๆพี่เรื่อยๆครับผมขอบคุณครับพี่ส้ม
ครับ
นี่ครับผม ก็นี่รถพี่แม็กนะฮะนี่รถพี่เอ แล้วก็รถพี่โจ้นะครับผมโซเลอร์ แล้วก็ บี เอ็ม อี สามสิบมาดูว่า นี่ฮะ เยอะแล้ววันนี้ย้อนแสงนิดนึงนะฮะอืมเนี่ยรถผมรถผมแล้วรถพี่เกตจรันนะเนี่ยอยู่นี่กันหมดเลยนะดู ยังไม่ได้ออกครับจังหวะนี้ ก็รอไปครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวตอนออกเดี๋ยวผมเก็บภาพให้ดูกันนะกันนะครับผม ก็ ตอนออกเดี๋ยวผมเก็บภาพให้ดูนะฮะก็ตอนนี้ยังไม่ออกเลยครับเพราะว่ารถกำลังเตรียมพร้อมกันอยู่ครับผม เดี๋ยวตอนออกผมเก็บภาพดูครับผมสวัสดีครับ